สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเลยนะครับที่เซตนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวโคลนนิ่งนะ มันจะสามารถโคลนได้นะครับ โอเค บอกไว้ก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ โอเค งั้นไปดูกันเลยนะครับ นอนหลับ โอ้ ตัวนี้ ฆาตกรตัวนี้โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย อันนี้คือ skill อะไร ประกาศเคลื่อนไหวของ ฮะ ประกาศเคลื่อนไหว Oh Rose Oh no อุ้ยว้าย ว้าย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  ว้ายว้ายว้าย อ้าวเครื่องเรียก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 ลุกลักลุก โอ้ยมีคนส่งพิซซ่า คนใจดีส่งพิซซ่า คนใจบุญส่งพิซซ่า หนีก่อนแล้ว เออทำไมตัวหลอกฆาตกรมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เฮ้ยสวยอะไรอยู่สวยอะไรอยู่ ฆาต ฆาตกรตัวนี้มันโหดเกินไป เออเออ ไปเซิร์ฟอื่นกันครับ เซิร์ฟนี้น่าจะไม่ได้เล่นต่อแล้ว ฆาตกรตัวนี้ นี่โหดเกิน ใครได้เป็นวะ อยากลองเป็นมากเลยนะฆาตกรตัวนั้นดูเหมือนฆาตกรตัวนั้นอ่ะใครเป็นได้แอดมินเหรอเพราะมันไม่มีขายนะ แต่มันโหดมากแบบมากๆเลย เซิร์ฟนี้เข้ามาปุ๊บเล่นได้เลยไหมครับขอร้องเล่นได้เลยเถอะ อยากเล่นแล้วเนี่ย อู้ยังเล่นไม่ได้ต้องรอเวลา ไม่นะงั้นมาดูกันฆาตกร ขอโทษ ฆาตกรตัวนี้ เขา ไล่ฟันคนนี้เนี่ยนะ แต่คนนี้มันรอด เก่งเกิน คนนี้พยายามวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง แต่ฆาตกรนั้นก็ไม่ยอม เขาไล่ต้อนอย่างสุดกำลังเหมือนกัน แต่เหมือนว่าเขาจะต่อย ไปแล้วมันก็ไม่ได้ผลอะไรเลย เพราะว่าคนนี้นั้นเขาวิ่งหนีแต่เขาเหลือเลือดห้าสิบเอ็ด เขาวิ่งโคตรไวเลยตอนเนี้ย เขาวิ่งมาไกลมาก ฆาตกรเห็นเขา ได้ยังไง อืมฆาตกรทำให้เขาหยุดนิ่งแล้วเขาก็หนี โอ้โหนี่อะไรเต้นเลยเลย คนนี้เหลือเลือดสิบแปด หนี ไม่ทันแล้ว หรือเปล่า เหลือเลือดหนึ่ง อยู่ตรงนี้มันไม่รอดหรอกพ่อหนุ่ม ฆาตกรเห็นแกหมดทุกอย่างแล้ว นั่นไง โอ้ฆาตกรรู้ได้ไงว่าตรงคนนี้อยู่นี่ ฆาตกร อ๋อตอนนี้ฆาตกรเปิด สิ่งที่ทำให้เห็นทุกคน ไม่ว่าเขาจะไปแอบอยู่หลังกำแพงหรือยังไง ฆาตกรคนนี้มี skill แบบนั้นด้วยนะ ซึ่งเมื่อเขาเปิดแล้ว ไม่ว่าคนที่เขาเล็งอยู่จะไปไหนเขาก็จะเห็นหมดเลย นี่คือสิ่งที่เขาทำทำให้เขารู้ว่าใครอยู่หลังกำแพง เฮ้ยเขาเรียกลูกน้องมา ซึ่งซึ่งลูกน้องตัวนี้แหละ ที่แบบโคตรโหด อ้อ ลูกน้องโหด ตอนนี้จับตาดูฆาตกรนะครับ จับตาดูนะครับฆาตกร ปึ๊บ เขาบล็อกได้ทันนะ เขาจะ ฆาตกรเขาจะเรียกลูกน้องมาต่อไหมครับแต่เขาเห็นนะครับว่าเขาอยู่ไหนบ้าง ฟึบคลื่นดาบ ไม่ทันนะครับคนนี้คือคนสุดท้ายนะครับที่รอดชีวิตนะครับโอ้ เก่งมากเลยนะครับคนนี้ แต่เดี๋ยวผมจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะ ไอตัวนี้ดิเล่นยังไง คือเมื่อกี้อ่ะมันเจอฆาตกรที่โหดเกินไปไงเนี่ยโหดเกินอ่ะเป็นตัวนอนหลับอ่ะ มันคือตัวที่ โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย ฮัลโหล อะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นักส่งพิซซ่า ไม่ได้พูดถึงแก ลุงนี่ คล้ายนะ ยาอีโดซัง มาดูกันว่าผมจะได้ โอเค โอ้ฆาตกรตัวนี้ว่ะ เล่นอย่างเฟี้ยว ด่านนี้อีกแล้ว spawn ที่ไกลที่สุด คือจุดที่ไกลที่สุดจากผมตอนนี้นะ มันคือจุดนั้นแหละ ซึ่ง skill สามอย่าไปกดเลย มันทำอะไรได้นะ มันจะให้ทุกคนเห็นไหมว่าเราอยู่ไหน ใช่ไหม ทุกคนมายืนบนนั้นหมดเลย หายตัว ผมวาร์ปมาแล้ว โคลน มันก็ทำการโคลนได้ ให้ฆาตกรมึนงง ฮ่า เอ็งอยู่ที่นี่ได้ยังไง เอ็งเดินมาอย่างนั้นเลย เฮ้ย ตามคนนี้ไปดีกว่า คนนี้เขาต่อยฆาตกรได้ โยน อ๋อไม่ใช่ดิ ยิงฆาตกรได้ เขาโยนเหรียญได้ คนนี้เลือดเต็มตลอด แต่เดี๋ยวว่าเขาไม่เคยโดนฆาตกรฆ่า ฆาตกรฆ่าคนหนึ่งไปแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่เขาน่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้อย่างแน่นอน เขาไม่รู้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าผมเห็นรอยฆาตกรวิ่งมาแล้วก็ผมเปิดก่อนเลย มา มาสิ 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 skill เมื่อกี้คือ skill ที่อาจจะ อาจจะนะ ทำให้ฆาตกรเห็นว่าเราอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ แล้วพอผมเปิดให้ฆาตกรเห็นว่าผมอยู่ตรงไหน ฮะ ทำไมมันออกห่างมานิดเดียวเองอะ คือมันไปไม่ไกลเหรอ นี่ไงพ่อมดไหมมันก็ยังยืนอยู่เนี่ย มันไปไม่ไกลเหรอวะ พ่อมดสองตัว เฮ้ย โหดเกินพี่ ไปดิ โอ้โหพ่อมดสองตัวเลยเดี๋ยวผมเป็นตัวที่สามด้วยแล้วกันนะ ยูรุส ไม่ใช่เรื่องดี ตึด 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 ฮ่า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  วารีคูส ฆาตกรเห็นแล้วฆาตกรเห็นผมแล้ว เฮ้ย โอ้ชนะตัวนี้เล่นง่ายแฮะ พ่อมดสองตัวเหรอ เดี๋ยวเป็นอีกตัวหนึ่งละกัน เป็นอีกตัวหนึ่งละกัน มูฮ่าฮ่าพ่อมดสามตัว ช่วยกันพิทักษ์คนกันเถอะนะ ในคลิปที่แล้วผมได้บอกแล้วนะครับว่าพ่อมดมันสามารถทำอะไรได้นะ skill แรกสามารถทำอะไรได้ไปดู มันก็สามารถทำให้เพื่อนโดนป้องกันไม่สามารถโดนฆาตกรโจมตีได้ ส่วนอีก skill หนึ่งทำอะไรได้ผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกัน คือทำทีไรมันไม่ค่อยทำอะไรได้มันไม่ค่อยยิงเหมือนมันระบบ ของเจ้า skill สองมันไม่เสถียรนะ เดี๋ยวมันจะเป็นพ่อมดคนที่สามเอง มา พ่อมดมีสามคนใช่ไหมฆาตกรอะไรอ่ะ โอ้ พ่อมดมีกี่คน มีสอง อ๋ออีกคนนึงไม่เล่นแล้ว protect ซึ่งเวลา protect เจ้าตัวนี้จะเดินไม่ได้เลยนะ แทบเดินไม่ได้เลยเพราะมันวิ่งไม่ได้นะ โอเคแล้วก็เจ้าเนี้ย ว้าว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 ตู้ เห็นไหมมันไม่ค่อยทำอะไรได้มันไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้ skill ผมรู้แค่ skill protect สมมุติจากคุณวิ่งแบบวิ่งแบบวิ่งอยู่ดีๆ กลายเป็นหยุดนิ่งเลย แต่ protect สามารถสร้างเงินให้คุณได้ protect ทำไมไม่ protect กันเมื่อกี้ เพราะฆาตกรอยู่ใกล้ๆมันไม่ protect เหรอหรือยังไง มันทำอะไรได้เนี่ย skill เนี่ย โอ้เขาแตกไปแล้วหนึ่ง เขาตายไปแล้ว ไม่นะ โอ้โหตายไปอีกหนึ่ง ฆาตกรตานี้เขาเล่นเก่ง ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเข้าไปอยู่ในนี้ก่อน เจ้าตัวนี้พอทำ quest มันได้เงิน เท่าไหร่ แต่ละตัวตอนทำ quest มันได้เงินไม่เท่ากัน ได้เงินห้า เท่าที่ผมสังเกตมาตัวที่ทำ quest แล้วได้เงินห้ามัน มี หนึ่ง ตัวสองเอ้ยไม่ใช่ ตัวแรกเลยคือพิซซ่านะ ตัวที่สองคือตัวนี้แหละ ตัวที่สามไม่แน่ใจ วัด ตายกันเยอะ เหลือแค่พ่อมดสองคน จะไปเอาชีวิตรอดอย่างไร ซึ่งพ่อมดมันเอาไว้ protect พ่อ protect คน แล้ว คราวนี้คือพ่อมดต้องอยู่ด้วยกันและช่วยกัน protect เลย เออ ถ้าพ่อมด protect กันและกันคือแบบ อมตะ อมตะเลย สวยแล้วเด้อ พ่อมดอีกคนหนึ่งอยู่ไหน ช่วย protect ไอที พ่อมดอีกคนอยู่ไหนช่วย protect ไอที โอ้สวยแล้วเด้อ protect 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 เออเออเออ เอ้ย เล่นไม่เป็น ผมมีตัวเกือบทุกตัวแล้วนะ ยกเว้นอยู่สองตัว โอ้ เดี๋ยวไปดูพ่อมดอีกคนหนึ่งชะตากรรม อือ ทำไมเขาเข้ามาไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาเข้ามาไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรเนี่ย ทำไมเขาเข้ามา อ้าว เข้าได้แล้ว คืออะไรวะ มันคือ skill ของเจ้านี่เหรอ เขาจะทำให้มันร้าวแล้วแตกเหรอ เว้ยเฮ้ย ความแหลก แล้วไอคนนี้คือ โอ้ my god โอ้ my god เข้ามาได้แล้วอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเขาออกไปไม่ได้ตรงนั้นทำไมเขาไม่ไม่จุกออกไปล่ะ เฮ้ยตกลงไปเลย ไม่รู้อ่ะ โอ้ my god ยังรู้จริงๆว่ามัน พ่อมดความสามารถที่แท้จริงของมันมันคือยังไงวะ คือบางที skill สองมันอยู่ใกล้ฆาตกรก็ยิงไม่โดน อยู่ใกล้คนก็ยิงไม่โดน อยู่ใกล้คน พออยู่ใกล้อีก มันก็ไม่โดน พออยู่ไกลๆก็ไม่โดน คืองงอะไรทำยังไง แล้วบางทีอยู่ใกล้คนปกติมันยิงใส่คน งงเหมือนกัน มันช่วยอะไรอ่ะ โบบัก อัน no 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 มา โบบัก โอเค ได้อะไร พ่อมดในที่สุด เองก็กลับมาเล่นพ่อมดอย่างนั้นเหรอ อ้าวทำไมพอเวลาผมไม่เล่นพ่อมดเขาเล่นพ่อมด เวลาผม เวลาผมเล่นพ่อมดเขาไม่เล่นพ่อมด มันคนทำเยอะเกินทำไม่ได้ My God ฆาตกรมานี่เชียรัสชัดอัพก่อนเลย ถ้าฆาตกรมานี่ชัดดับ เดี๋ยวนะ ประเภทการ ประเภทการเคลื่อนที่อ๋อ เปลี่ยนการเคลื่อนที่เหรอ ไงมันเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนไงวะ ไม่เห็นเปลี่ยนเลย อ้าวชนะเฉยงง โอ้แล้วสองคนนี้ ตาหน้าเขาจะเล่นพ่อมดอีกไหมอ่ะ ไม่รู้แต่ยังไงคลิปนี้มันคือคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้ผมก็ต้องเล่นตัวนี้มา มูมาลาลิตูลิเต อยากรู้จริงๆว่าถ้าเกิดว่ามันทำสามารถดูได้ว่าแต่ละคนใช้ตัวอะไรผมจะใช้ ตัวพ่อมดถ้ามีคนใช้ตัวพ่อมด นะ ไม่ไม่ไม่ ไม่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  แต่ละคนใช้ตัวอะไรกันไม่รู้ ผมใช้ตัวนี้แหละ คือมันช่วยในการเพ่นจากฆาตกร คือถ้าฆาตกรมาคือแบบตึ๊ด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  วาบ เฮ้ยตัวนี้อีกแล้วอ่ะ มันคือฆาตกรอีกยัง มันเปลี่ยนรูปแบบการเดิน ของโคลนนิ่ง ชิ มันวิ่ง ตึ๊ด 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 ฮะ หนีมาโคตรไกล เปลี่ยนรูปแบบการเดินของโคลนนิ่ง ชิหนีไปซะ ไม่สามารถจับเอาช้า อ๋อคือหลังจากโคลนแล้ว ทำไมตัวโคลนเดินมาติดล่ะ ตายเฉย นั่นใคร ฆาตกรหรือคนหรืออะไร ไม่แน่ใจ ที่แน่ๆเลยคือฆาตกรมาแล้วไง เฮ้ย ฆาตกรไปที่อื่นแล้ว ขอไปดูหน่อยนะ ดีไหม หรือไม่ เอ่อ ไม่ดีกว่าฆาตกรไปตรงนู้นแล้ว ชิบ เลือดลดเฉย เออ ตัวโคลนตาย ผมว่าผมอยู่ด้านบน เพราะถ้าเกิดว่าฆาตกรมาใช่ไหม กว่ามันจะขึ้นมาได้มันก็ต้องใช้เวท เอ้า การคำนวณผิดพลาด เล็กน้อย อู้ ไม่เล็กน้อยละ มันใช้เวลาในการวาร์ปนานกว่าที่คิดไว้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ใช้เวลาการ ไปติดตามมา เอ่อ ก็โอเคตอบว่า ขอบคุณครับนะ เออนะ นอนเห็นหาย คุณ ครับ ขอบคุณครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าถ่ายคลิปอยู่ไหม เดี๋ยวนะ ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ครับ งั้นยังไม่ปิดคลิปแล้วกันนะ ถ่ายอยู่ครับ ทำไมนิ่งเลยอะให้บอกชื่อไหมครับ ฮะ ให้บอก ชื่อไหมครับ บอกชื่ออะไรเหรอครับ เอาจริง เดี๋ยวนะ เอ่อ ครับ บอกชื่ออะไร เดี๋ยวนะ ให้บอก ซื้อไหมครับ เดี๋ยวนะ บอก อะไร นะ บอกอะไรนะครับ บอกเลยนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชื่อ เดี๋ยวนะ ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย พิมพ์ผิด ชื่ออะไร ครับ ชื่อ อ้าว ชื่อ อะไร ชื่ออะไร เพราะถ้าพิมพ์ชื่ออะไรครับ มันเซ็นเซอร์ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ก็อ้อ ไอ้ อ้าว ติดบัก โอเค เด็กน้อย ถึงเวลาตามล่าเด็กน้อยแล้ว พิซซ่า พิซซ่า ถึงเวลาตามล่าเด็กน้อย เด็กน้อยคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น ที่เรียกว่าเด็กน้อย เด็กน้อยพ่อมดเอ๋ย จงตายเสียเถอะ เด็กน้อย อ้าว โดนดักอะเอา โดนดักอะ เฮ้ย อ๋อ รู้แล้วเข้าไปไหน โอเรด โอ้ นั่นไง เอฟ ซี อยู่นั่นแหละ สวัสดีครับ โอ้ ติดพิษตัวเขียวเลย เฮ้ย ตัวเขียว ฮะ ตู้ไม่โดน จูบ เอ้า อะไรวะ สตันยาวเกิน เฮ้ย อะไรอะ ลำแสงจากพ่อมด แสดงว่าพ่อมดต้องอยู่แถวนี้ พ่อมดมันต้องอยู่แถวนี้ จุก อย่างนั้นเหรอ เอ้ย จุกใช้กับข้าไม่โดนหรอก เออ เป็นไงยืนเต้น ยืนเต้นเหรอ ยืนเต้น อ้าว แล้วเขาไปไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ไป โอ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ย เอ้า เขาตาย เนื่องจากโดนพิษตายนั่นเลย ฆาตกรไม่กลัวพิษอยู่แล้ว เพราะว่าพิษทำอะไรเขาไม่ได้ เลือดเขาเยอะเกินต้าน อะไรกูริสรำคาญไอ้นี่มากเลยเนี่ย เอ้า ใครมันยิง โอ้ อยู่นี่นี่เอง อ้าว cooking up level พิซซ่า จุ๊บ พิษทำอะไรเขาไม่ได้ พิษมันทำอะไรเจ้าตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้ว อืมฮึโอ้โห มีคนเต้นด้วย มีคนเต้นด้วยแหมอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไม่ได้ฆ่าคุณเลยนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ อ่านแชทด้วย ออม ชื่อเล่น อ่านแชทด้วย ฮะ ฮะ ชื่อเล่นใคร โอเค งั้นสำหรับคลิปเดียวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ของจริงแล้ว